สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องพลายเบ็น Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็ได้พาทุกๆท่านนะคะ พาทุกๆท่านเลยนะคะ มาที่ ในงานวันเกิดของพี่ช้างทาโร่นะคะค่ะ เจ้ารถถังของเรามางานวันเกิดของ อ่า พี่ช้างทาโร่นะคะค่ะ เป็นเพื่อนช้างอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เรามาทำกิจกรรมกันกี่เชือกนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้พี่ทาโร่นะคะ เชือกแรกนะคะพี่ทาโร่นะคะ แล้วก็พี่บานเย็นนะคะ พี่บานเย็นของเรานะคะ มาดูนะคะ มาดู มาดูนะคะ ว่าอาหารของพี่ทาโร่ของเรานะคะ นี่พี่ทาโร่ก็ได้เตรียมนะคะ อาหารผลไม้มาให้เพื่อนๆได้ทานร่วมกันนะคะ นี่นะคะ เราตามไปดูเจ้ารถถังของเราเลยนะคะ ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่นะคะ สงสัยจะจีบสาวอยู่นะคะ เพราะว่าสาวๆมาเยอะเลยนะคะ สาวๆมากันเยอะเลย พี่บานเย็น อันนี้น้ำหวานนะคะ พี่น้ำหวานนะคะ ต้องเรียกพี่ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องเรียกว่าคุณยายนะคะ คุณยายน้ำหวานก็มานะคะ วันนี้ นี่คุณยายของเราก็มาค่ะ มีกี่เชือกนะคะ มาดูกันนะคะ ทุกๆท่านคะ โอ้ย คุณยายน้ำหวานก็มา แล้วก็น้องน้ำหวานนะคะ ชื่อเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้น้องน้ำหวานนะคะ น้องน้ำหวาน โอ้ สวัสดีจ้าแล้วน้องน้ำหวาน โอ้ น้ำหวานสตอรี่นะคะ นี่น้ำหวานสตอรี่นะคะ นี่ก็ พี่นำโชคนะคะ พี่นำโชคของเรานะคะ พี่นำโชคก็มา อันนี้ไม่ไม่ใช่ใครนะคะอันนี้เจ้ารถถังนะคะ รถถังว่ายังไงนะคะ มาเจอกับน้องเราอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้องกระถินนะคะ น้องกระถินก็มา นี่รถถัง รถถังรู้สึกว่าจะกิน โอ้โห หาอาหารเยอะบ่อยมากเลยนะคะ มานับดูนะคะว่ากี่เชือกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ หกเชือกนะคะ ค่ะ หกเชือกนะคะ นี่นะคะ หกเชือกนะคะ รถถังว่ายังไงนะคะ พลายเบนซ์ของเรา รถถังบอกว่าวันนี้เห็นสาวเยอะเลยนะคะ ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะลูก รถถังเลือกได้เลยนะ เลือกได้เลยนะคะ แต่รู้สึกว่าพี่นำโชคนะคะ จะเลือกรถถังแล้วนะคะ ค่ะ เพราะว่าไปไหนไปด้วยนะคะ จะติดกันตลอดเลยนะคะ กับพี่นำโชคนะคะ นี่ ที่ขาดไม่ได้อีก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  ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะงานไหนงานนั้นก็คือเจ้าดอลล่าร์นะคะ ดอลลาร์ก็มาค่ะ ไม่มีงานไหนว่าดอลลาร์ของเราไม่มานะคะ ไปที่ไหนที่นั่นเลยนะคะดอลลาร์ ดอลลาร์ ดอลลาร์ มานี่มานี่ดอลลาร์บอกว่าแม่จ๋าหนูหิวผลไม้นะคะ ดอลลาร์ของเราก็กินแตงโมเช่นกันเลยนะคะ อืม ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะทุกๆเชือกนะคะไปกินอ่าผลไม้นะคะของพี่ทาโร่นะคะ
เริ่มที่ได้ทานแล้วนะครับ
อ่านี่นะคะ
ตอนนี้ได้เวลาจะได้ทานผลไม้แล้ว
นี่กฐินน้องสาวของเราก็มานะคะกฐินเนาะมาเจอกันอีกแล้ว
น้องน้ำหวานก็เดินไปแล้วนะครับผม
ดอลลาร์
ตามหลัง
ดูรถถังของเรานะคะ โอ้มีอีกเชือกนะคะทุกๆท่านคะมีอีกเชือกที่ตามเข้ามานะคะก็คือ อีกเชือกก็คือน้องแตงโมนะคะ น้องน้ำเพชรแตงโมก็มา นี่นะคะ ดอลลาร์ มีทั้งหมดเจ็ดเชือกนะคะมีทั้งหมดเจ็ดเชือกนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะไปดูไปดูเค้กนะคะของพี่ทาโร่ โอ้ นี่นะคะเค้กแตงโมนะคะพี่ทาโร่นี่เจ้าของเค้กวันเกิดวันนี้นะคะ มาดูรถถังนะคะรถถังบอกว่า หนูไม่สนใจใครทั้งสิ้นหนูทานอย่างเดียวนะคะรถถัง รถถังบอกว่ามีงานที่ไหนต้องบอกรถถังนะคะ จัดเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ มาอีกเชือกนะคะก็คืออ่าพี่เปิ้ลนะคะนี่น้องเปิ้ลก็มานะคะทั้งหมดเป็นแปดเชือกนะคะ ค่ะนี่นะคะทั้งหมดก็แปดเชือกนะคะทุกๆท่านคะมาดูงานวันเกิดของพี่ทาโร่นะคะทานใหญ่เลยนะคะเนาะ ทานใหญ่เลยดูรถถังรถถังว่ายังไงลูก
ช้างทุกเชือกอยู่นี่ก็น้องหวานเล็กกว่าเพื่อนครับผม
รถถังบอกว่า พ่อจ๋าหนูไม่สนใจอะไรแล้วหนูทานอย่างเดียวนะคะรถถังของเรามีงานที่ไหนต้องบอกรถถังนะคะ ก็ถ้าแข่งกันนี้รถถังของเราชนะเลยนะคะเรื่องกินนะคะ ชอบมากเลยนะคะมีแต่ผลไม้หวานๆนะคะรถถังนะคะ
ทานไปเรื่อยๆครับผม
นี่นะคะมีหลายเชือกเลยนะคะในหมู่บ้านของเราเองนะคะ นี่เจ้ารถถัง มีน้ำหวานน้ำหวานสองเชือกนะคะแล้วก็มีพี่บานเย็น มีน้องกระถินมีน้องเปิ้ล มีน้องน้ำเพชรแตงโมนะคะ หลายเชือกเลยนะคะ นี่เจ้ารถถังสายอ้วนของเรานะคะสายกินนะคะ เจ้าอ้วนรถถัง
ทานอยู่ตรงนี้ก็น้องน้ำหวานแล้วครับเล็กกว่า
ทานไปเลยลูก นี่นะคะก็อ่า
ครับยังสวยงามเลยนะครับผม
พลายเบนซ์ของเราก็ขออวยพรนะคะขออวยพรให้พี่ทาโร่นะคะ
ช้างเป็นยังสวยงามนะครับผม ขอขอบพระคุณคุณแม่เอฟ ซีใจดีนะครับผม
อ่าสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะพี่ทาโร่นะคะ ในเนื่องในวันเกิดวันนี้นะคะ พี่พลายเบนซ์มาอวยพรวันเกิดให้นะคะ นะคะทานนะคะ
ความเชื่อพังความ ก็ความเนื้อความนะครับผม
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะของงานอ่าพี่ทาโร่นะคะ นี่ แต่ละเชือกนะคะ
Happy birthday
มารวมกลุ่มกันทานนะคะ
Happy birthday
ค่ะในกลุ่มในหมู่บ้านตะทิศนะคะค่ะหมู่บ้านตะทิศนะคะ ในหมู่บ้านของเราเองนะคะ เพื่อนช้างมารวมตัวกันอย่างนี้นะคะ ก็มีความสามัคคีกันมากเลยนะคะ ค่ะเพื่อนเพื่อนช้างของเรามีความสามัคคีกันมากๆเลยนะคะ ทานเลยลูกทานเลยนะคะรถถังรถถังบอกว่าแม่จ๋าอร่อยมากเลยได้ข้าวโพดนะรถถังได้ข้าวโพดนะคะ นี่ ไหนว่ายังไงนะ
โอ้รูปหล่อถึงตอนนี้เองที่ช้างทาโร่โอ้ไม่ใช่ ทาโร่คือเจ้าของวันเกิด
ค่ะ อันนี้พี่เบนนะคะ
โอ้พี่เบนซ์รูปหล่อ
อันนี้พี่เบนนะคะ
พ่อควายก็รูปหล่อด้วยครับนี่
ไหนไปดูเจ้าของวันเกิดนะคะ
โอ้
นี่นี่เจ้าของวันเกิดนะคะ
พายเบนซ์
พี่ทาโร่นะคะ
พาเด้งออกงาน
ทานแล้วนะคะ
พายเบนแป้งหมดนะครับวันนี้ไม่ได้ทาแป้งมาวันเกิด แสดงว่าเจ้าของนี่ ทำงานเกินนี้ ลืมทาแป้งครับ
คนถ่ายวิดีโอไป
ตั้งกินตั้งโฮเลย โฮเลย เอาหน้าเรื่อยเด้อโฮเลย
เอาเบาๆให้สิเบาจับ
ดูเจ้ารถถังของเราทานอเด็ดอร่อยมากเลยนะคะ รถถัง นี่ ครอบครัวสายกินนะคะ
แม่ควานก็มากันเยอะครับ
มีงานที่ไหนต้องบอกรถถังที่นั่นนะคะ สายกินของเรานะคะ นี่
ควานของ ของมันคือ ทาโร่ครับ
เจ้าของวันเกิดไม่สุนเลยเจ้าของวันเกิด
ทานไปเรื่อยๆนะคะ ทุกๆเชือกนะคะ ทานไปเลยนะคะทุกๆเชือกนะคะ
โอ้วันนี้มีน้ำโชคแฟมิลี่มาด้วยครับวันนี้นึกว่าหายไปไหนครับมาด้วย
ก็อ่าช่องของเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาอ่าให้กำลังใจนะคะ ในช่องพลายเบนนะคะ ก็ อ่าเดี๋ยวเราจะขออนุญาตจบคลิปกันนะคะ เดี๋ยวก็ขอฝากทุกๆท่านที่เข้ามานะคะ ฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันในคลิปหน้านะคะว่าอ่าช่องพลายเบ็นของเรานะคะ เจ้ารถถังของเราจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปที่ไหนกันนะคะ ค่ะไปดูกิจกรรมที่ไหนบ้างนะคะ ค่ะเราจะลากันไปด้วยคลิปภาพสวยๆตรงนี้เลยนะคะ นี่ของเจ้ารถถังนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
เจ้ารถถังนะ